สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอประเทศที่น่าสนใจสุดๆประเทศหนึ่งก็คือประเทศลักเซมเบิร์ก มาเรามาเริ่มกันเลย ประเทศลักเซมเบิร์กชื่อทางการก็คือราชรัฐลักเซมเบิร์ก มีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองลักเซมเบิร์ก ภาษาทางราชการที่ใช้กันก็คือภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กอยู่ตรงไหนนั่นเหรอ ลักเซมเบิร์กตั้งอยู่ในโซนยุโรปตะวันตก พรมแดนทางทิศตะวันตกและทิศเหนือติดกับประเทศเบลเยียม พรมแดนทางทิศตะวันออกติดกับประเทศเยอรมนี พรมแดนทางทิศใต้ติดกับประเทศฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์กเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดอันดับที่ 7 ในทวีปยุโรป โดยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 167 ของโลก และอีกทั้งยังเป็น landlocked city ขออภัย landlocked country คือประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ลักเซมเบิร์กมีพื้นที่เพียง 2,586 ตารางกิโลเมตร หรือก็คือ 998 ตารางไมล์ หากเราสังเกตจากแผนที่ทางกายภาพของลักเซมเบิร์ก ประเทศจะแบ่งออกเป็น 2 ภูมิภาคก็คือ ภูมิภาคโอสลิง คือภูมิภาคทางตอนเหนือ และภูมิภาคกอตแลนด์ คือภูมิภาคทางตอนใต้ ภูมิภาคทางตอนเหนือนั้นเป็นที่ราบสูง มีสันเขา ดินส่วนใหญ่ของที่นี่มีองค์ประกอบของดินที่ไม่ดี และยังคงไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ เขตแดนทางธรรมชาติที่ใช้แบ่งพรมแดนทางตอนเหนือกับประเทศเบลเยียมก็คือเนินเขาแอนเดรนเนสนั่นเอง ส่วนภูมิภาคทางตอนใต้มีพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์และมีแม่น้ำที่คอยหล่อเลี้ยงอยู่หลายสาย แม่น้ำหลายสายไหลผ่านประเทศนี้ แม่น้ำที่สำคัญได้แก่แม่น้ำอัลเซส แม่น้ำไอซ์ แม่น้ำโมเซล แม่น้ำอาร์ แม่น้ำซอร์ และทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดก็คือทะเลสาบอุปเปอร์ซอร์ ประเทศลักเซมเบิร์กแบ่งออกเป็น 12 มณฑล ได้แก่ คาเปเลน คลอโว เดเคลิช แอเทเนช แอชเชอร์อันเซส เกรเวนมาเคอร์ ลักเซมเบิร์ก เมิร์ช เรเดง เรมิช เวนเดน และวิล เขตการปกครองแบ่งออกเป็น 102 เทศบาลชุมชน จาก 102 เทศบาลชุมชนเหล่านี้มี 12 แห่งที่มีสถานะเป็นเมืองด้วยนะ ประเทศลักเซมเบิร์กมีประชากรอยู่ประมาณ 625,000 คน ในส่วนของตัวเมืองหลวงคือเมืองลักเซมเบิร์ก นั้นมีจุดเด่นที่ย่านเมืองเก่าแก่และป้อมปราการโบราณ จุดที่น่าสนใจก็คือย่านเมืองเก่าลักเซมเบิร์กและมหาวิหารนอตดาม ย่านเมืองเก่ากลันและอารามฟาทู ที่นี่ได้รับคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1994 มหาวิหารนอตดาม สร้างขึ้นในคริสตศักราช 1603 ครั้งแรกเป็นเพียงโบสถ์นิกายเยซูอิต ต่อมาในคริสตศักราช 1613 ได้กลายเป็นมหาวิหารโรมันคาทอลิก ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบโกธิกผสมเรเนซองส์ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของประเทศเชียวละ ป้อมปราการฟอร์ตตองเกน เป็นหอคอยรูปทรงคล้ายลูกโอ๊กเรียงติดต่อกัน3หลัง อนุสาวรีย์สุภาพสตรีทองคำ สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงการประกาศอิสรภาพของประเทศ กำแพงคอร์นิช กำแพงคอร์นิชได้รับสมญานามว่าระเบียงที่สวยที่สุดในยุโรป ตั้งอยู่บริเวณป้อมปราการเคมินเดลาคอร์นิช สร้างโดยฝีมือช่างชาวสเปนและฝรั่งเศส ในศตวรรษที่ 17 ลักษณะเป็นระเบียงทางเดินทอดยาวไปตามแม่น้ำออสแซส สะพานหินโค้งขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หรือก็คือสะพานอโดฟี หนึ่งในสัญลักษณ์ของลักเซมเบิร์ก ในชั้นแรกสร้างระหว่างปีคริสตศักราช 1900 ถึง 1903 ส่วนชั้นบนสร้างขึ้นจากโครงเหล็กระหว่างปีคริสตศักราช 1962 ถึง 1966 พระราชวังหลวงแกรนดูคอล พระราชวังหลวงแกรนดูคอลตั้งอยู่ในย่านใจกลางเมืองแห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้ ทางตอนใต้ของลักเซมเบิร์ก ที่นี่สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1572 ป้อมปราการแห่งลักเซมเบิร์ก ป้อมปราการแห่งลักเซมเบิร์ก หรือที่เรียกกันทั่วไปว่ายิบรอลตาร์แห่งภาคเหนือ ตั้งอยู่บริเวณเมืองเก่าแห่งมรดกโลกเมืองนี้ ได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกในปีคริสตศักราช 1994 โดยสร้างขึ้นในปีขออภัย สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 963 นอกจากนี้ลักเซมเบิร์กยังมีพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในตัวเมืองหลวง เมืองลักเซมเบิร์กได้รับการตั้งชื่อว่าเมืองศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมยุโรป โดยได้รับครั้งแรกในปีคริสตศักราช 95 และได้อีกครั้งในปีคริสตศักราช 2007 เพลง On Hermans เป็นเพลงชาติของลักเซมเบิร์ก ชื่อในภาษาลักเซมเบิร์กแปลว่า บ้านเกิดของเรา สกุลเงินฟรังก์ลักเซมเบิร์กใช้กันจนถึงปี 2002 ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้สกุลเงินยูโร ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ประชากรส่วนใหญ่ใช้กัน รองลงมาก็คือ ภาษาลักเซมเบิร์กและภาษาอังกฤษ ภาษาทางราชการที่ใช้กันอยู่มี3ภาษานั้น หากเราไปติดต่อหน่วยงานราชการหรือด้านเอกชนด้วยภาษาใดๆ ก็จะได้รับการบริการกลับมาเป็นภาษานั้นๆด้วยล่ะ อาหารที่นิยมรับประทานกันทั่วไปก็คือ เนื้อสัตว์และอาหารแปรรูป จำพวกเช่นเบคอน แฮม เนื้อสัตว์รมควัน นิยมรับประทานคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเยอรมนีและฝรั่งเศส เอาล่ะ จบแล้วกันนะครับ ในเรื่องของประเทศที่น่าสนใจประเทศนี้ประเทศลักเซมเบิร์ก ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลอ้างอิง เราได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.